กราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับผมอยู่กับช่อง BigKorn TV อีกแล้วเช่นเคยนะครับ ก็ต่อจากเมื่อวานนี้นะครับผม ต่อจากคลิปเมื่อวานเลยนะครับคลิปนี้ วันที่2นะครับผมคลิปนี้ เป็นคลิปแรกนะครับของวันที่2นะครับผมตอนนี้เราก็ ขุดมา ไกลพอสมควรแล้วนะครับขุดมาไกลจากเดิมพอสมควรแล้ว วันนี้ก็ งานก็เรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆนะครับ หน้างานก็อยู่จุดเดิมนะครับผม นี่เป็นวันที่2นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับขุดคลองเหมือนเดิมนะครับผม ขุดคลองแต่ง ขุดคลองแต่ง พื้นที่นะครับผมให้มัน <coughs> ไม่มีหญ้านะครับผม ตอนนี้ก็พวก ดินนะครับผมพวกดินที่ว่า ขุดออกจากขุด ให้มันเป็นคลองนะครับ ก็เอาไปถม ให้ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆนะครับผมเอาดินนะครับที่เราขุด คลองได้นะครับผมแล้วก็เอาดินไปโปะให้กับชาวบ้านเขานะครับให้กับสวนเขา เดี๋ยวเราก็มาดูแมคโครของเรากันเลยนะครับ มันก็จะมีแต่งขอบหลุมบ้างนะครับผม แต่งขอบหลุมนะครับ คนขับก็เป็นคนเดิมครับ ก็ ขุดถอยขุดถอยไปเรื่อยๆนะครับผมให้มันถึง ประมาณ600เมตรกับอีก50นะครับผม650เมตรนะครับ ขุดไปเรื่อยๆ ขุดถอยขุดถอยไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ ขุดตามคลองเก่านะครับผมตรงนี้นี่มันเคย เป็นคลองเก่ามาก่อนนะครับแล้ว ชาวบ้านเขาถมดินนะครับผมถมดินใส่พวกที่ของเขานะครับ แล้วรถไถก็มาเกตดินนะครับกบ หลุมเก่าไปนะครับกบคูน คลองเก่าไปนะครับผม ก็ตอนนี้เราก็มาขุดใหม่นะครับขุดคลองใหม่นะครับผม ก็ครับผมนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อให้พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆ จากช่อง BigKorn TV นะครับผมแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดติดตามช่อง BigKorn TV กันเยอะๆด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นอะไรไว้รอติดตามกันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ช่อง BigKorn TV ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อ